อยู่บ้านเด้พี่น้อง หาแนวเฮ็ด ต้มงัวไปซื้อเครื่องในมาโลนึง ต้มขม ต้มขมมึงพี่น้องเบิ่ง ตัวน่ะ นะ อายุไกลๆนะ บ่มีคนถ่ายให้ดอกเฮ็ดเอาเองนี่ล่ะ เอา ล้างตะหนาไปตัดผมมามื้อนี้ ใส่ไปธรรมดานี่ล่ะพริกขิงข่าตะไคร้เฮาธรรมดานี่ล่ะใส่ข่า ใส่หยังก็ได้ใส่ลงไปโลด สูตรบ่มีสูตรตายตัวดอกแนวใดเฮ็ดสิเฮ็ดให้มันหอม ใส่ลงไป เนี่ยโอ้ย ว่าสิต้มให้ผู้พงซอย ผู้ซอยพงกินน้ำเที่ยง ขึ้นไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะนัดกันไว้อย่างดี ไปชุมพวงหัวตะมา ตัดผม ล้างเบิดเลยทุกอย่างคือล้างเบิดแล้ว ใส่ทุกอย่างที่หอม หอมทุกอย่างที่ใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่ลงไป เนี่ยก็โยนปับโยนบับโยนบับโลดพี่น้อง แต่เครื่องก็เต็มหม้อเลยเฮ็ดจังได๋เอา เกลือ ฟดแล้วล่ะ แต่ให้มันฟดอีกจักหน่อยก่อน มันก็บ่บ่แม่นไฟแล้วนี่ หางใส่ นี่ใส่ตอนสุกแล้ว ให้มันฟดอีกจักหน่อยก่อน หม้อตุ๋นอย่างดีเด้พี่น้อง เอา ไฟกำลังฮ้อนพี่น้อง ไฟฮ้อนก็สิทิ้ง เนื้อลงไปฟดรัวๆๆๆรัวๆแล้วใส่เนื้อลงไปเลย ใส่เป็นใส่ลงไปสิละ รอแต่สิสุกแล้วพี่น้องแล้วบัดนี้ก็สิปรุงเครื่องเด้บัดนี้ฟดรัวๆแล้ว เอาเบิ่ง ปรุงเครื่องรอปรุงเครื่องได้แล้วได้ที่หอมใส่เพียใส่หยังลงไปใส่ดีธรรมชาติหอมละรอกินเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ